I will use this power to protect those around me. Me. Streaming blue! Treading snow! Lotus full! This world is. I hope she can see the lotus I have grown for her.
Bloodbath.
Gotcha! Done yet.
Double kill. Mega kill.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see.
โอเค สวัสดีเจ้ามนุษย์ชาวเกม ROV ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เรามาเจอกันในกิจกรรมเทพพิทักษ์เหมัน <laughs> เป็น skin ของน้อง Allain นะครับ ระดับ Miracle Wolfling Volant นะครับนะ เป็น skin ที่แบบหมาป่าเนาะแบบเท่ๆนะครับนะ หล่อเท่ครับนะ โอเคครับ ซึ่งเป็น skin ที่แบบ ใช้หลายคูปองเป็นอย่างมากเลยนะครับผม ซึ่งผมใช้ไปประมาณ 3,900 กว่าคูปองนะครับสำหรับใครที่อยากดูการสุ่มของผมนะครับ จะอยู่ตรงตัวไอด้านบนนะครับ ก็กดดูตรงนั้นนะครับ ก็จะมีคลิปการสุ่มเนาะสามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะเอาน้อง Allain นะครับ มาเล่นรีวิวให้ทุกคนดูนะครับว่า น้อง Miracle Allain นะครับ จะโหดหรือไม่โหดนะครับ หรือว่าเก่งหรือไม่เก่งหล่อเท่หรือไม่หล่อเท่นะครับ ก็ ชมกันได้เลยนะครับ ดูซะก่อนนะครับนะ ดาบ2เล่มนะครับ เป็นดาบสีฟ้าหนึ่งแล้วก็ดาบ สีอะไรวะนะสีเงินนะครับผมโอ้โหแล้วก็มีไฟลุกตรงแขนด้วยโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยผม โอ้โห ก็เป็นไงครับทุกคน skin ระดับ Miracle นะครับ โอ้โห โคตรจะหรูหรานะครับผม <laughs> แต่มันแพงเอาเรื่องเลยทุกคน โอ้โห 3,900 คูปองนะครับใครสุ่มได้กี่คูปองก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม ไปเลย วันนี้มาเล่นในตำแหน่ง Allain of Friend นะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้ด้วยนะคะ คือ ถ้าไม่เข้าตาใครก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม ถ้าทำให้ไม่ประทับใจนะครับ อัพเป็น skill 1นะครับผม ไอเทมขึ้นให้ด้านล่างแล้วครับ ตามเคยนะครับ แล้วก็ส่วนพลังแฝงใช้เป็น ดาบปักพื้นนะครับนะ ผมก็ไม่รู้จักภาษาอังกฤษมันอ่านว่าอะไรอ่ะเพื่อนเราโดนเวทป่านะครับ มานี่เพื่อน มานี่ มานี่พลิกตามครับ นี่ครับแหม โอ้โหโอ้ยมานี่ครับเพื่อน แตกขึ้นแล้ว4 stack มาดิเพื่อน ไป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 ดาบสั้นไปหน่อยครับไม่ถึง <laughs> โอ้โหฆ่ามันเพื่อน โอ้โหคิดว่าจะไม่ได้ ดาบสั้นมากเลยนะฟันไม่ถึงเนี่ย <laughs> โอ้โหแขนสั้นเกินนะ นี่ครับ เดี๋ยวนี้ปรับมาใหม่นะครับ Allain นะครับก็สามารถ รำแบบเดินได้นะครับปกติรำมันจะยืนสับอยู่ที่เดียวเช้ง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 อยู่ที่เดียวครับแต่ตอนนี้ปรับมาใหม่ครับ ตีเก็บครบ4 stack หรือ5 stack นะครับมันจะสามารถรำ skill 1ได้แบบรัวๆนะครับเหมือนสับหมูอ่ะเช้ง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 ครับนะ <laughs> ก็ ไอเทมชิ้นแรกนะครับผมก็ออกเป็นดาบตัดเลือดก่อนเนาะซึ่งฝ่ายตรงข้ามก็จะมี ไม่ว่าจะเป็นโตโร่นะครับแล้วก็ มอทอสนะครับมอทอสก็ เลือดจะเด้งไวนะครับพวกนี้ passive มัน เด้งเลือดนะครับผม เรา เก็บ creep ไปก่อนครับช่วงต้นเกมสู้ใครไม่ได้ครับได้ first blood มาตัวแรกก็ถือว่าโอเคแล้วครับผมโอเค ขโมย creep ตัวหนึ่งนะกันเพื่อน <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ skill 2พุ่งเป็นหมาป่าสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินหรือสีขาวสีฟ้าก็ไม่แน่ใจนะครับผม เอา Dark Slayer คนเดียวได้ยังไงเราไม่เรียกเพื่อนมาละอ๋อโอเค มานี่พุ่ง ลำครับโอ้โหเป็นไงชงเชงชงเชงครับแล้วก็เป็นพุ่งเป็นหมาป่าเหมือนเดิมนะครับนะ เป็น Wolfling Volant นะครับ <laughs> Wolfling Volant โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม นี่ครับรำครับรำรำรำครับนี่ไงแล้ว เก็บ creep เก็บนกครับ offlane แล้วก็ fight บางช็อตแค่นั้นนะครับนะ ชิงส่วนได้เปรียบครับ โอเคครับเก็บ creep หมดละเดินไป gank เลนกลางครับ เลนกลางเขาบวกแล้วเราเคลียร์ creep กลางครับแล้วเราก็จะกลับเลนเพื่อไปเคลียร์เลนของเรานะครับผม โอเค ประมาณนี้เก็บ โอ้โหทำไมโอ้โห
She can see the lotus I have grown for her.
เนี่ย ครับท่า warp ก็ เป็น เหมือนนั่งบนน้ำแข็งหรือทาน้ำแข็งหรือภูเขาน้ำแข็งอะไรสักอย่างนะครับ <laughs> ก็ไม่แน่ใจนะครับนะมันนั่งบนอะไรวะเนี่ยภูเขาน้ำแข็งนะ
The Phoenix world is tumultuous as usual.
เนี่ยครับ stack ก็4 stack ครับแล้วก็ สามารถกด skill 1 ย้ำเพื่อให้มันรำได้นะครับรำนะครับ
Glory could save my brethren.
skill 2จะไม่ล็อกขานะครับแต่จะเป็นการ slow ศัตรูแทนนะครับผม เห็นไหมมันจะไม่ล็อกขาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว อันนี้มันเป็นแบบ นี่ครับ นี่ไงล่ะมาดีครับมีคริม่วงมีคริขาวนะครับก็ ถือว่าโหดนะถ้าเป็นตัวตีใกล้ด้วยกันนี่แทบจะกินทุกตัวนะครับนะผมว่าแบบ มันเหมือนแบบ ตัวโหดนะมันแพ้ตัวตีไกลแค่นั้นนะครับไอตัวเนี้ย <laughs> คือดาบมันสั้นเกินนะแหม
I cannot give you this jade pendant.
นี่ครับ มีคริม่วงติดมาเยอะมากเลย ถ้าเล่นสายเวทมันน่าจะเฟี้ยวนะครับนะ หรือไม่ก็เอาดาบสายฟ้ามาประมาณนี้ครับมันก็จะติดมีโอกาสติดคริเวทมากขึ้นนะครับผม ไปครับ ไปเล่นกลางบ้างอาหารติครับก็เป็นอย่างนี้ครับปึ้งนี้เป็นหมาป่าหอนขึ้นมาครับนะ โอ้โหมันกดอาร์ติกออฟทันมาเพื่อน ไม่เป็นไรครับเราก็กลับเลนครับ เคลียร์ creep ตอนนี้ offlane เขาไปเคลียร์กลางนะครับเราน่าจะได้ป้อมบนแล้วแหละ ไปตีป้อมบนครับชิวๆชิวๆโอเคครับผมได้ป้อมมาแล้วครับเดี๋ยวเก็บ creep ถอยมาเพื่อน โอเค
I hope she can see the lotus I have grown for her.
ก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับหลังจากนั้นแล้วขึ้นเป็น Quest Senti นะครับเร่ง critical นะครับผมเอาไม่ได้ละฆ่ามันก่อนดีกว่า <laughs> โอ้โหเดินมาตรงนี้ได้ไงเพื่อนโอ้โหป่าหลงเฉยเลย แหม คือ1-1กับ carry นี่ถ้ามีล็อกขาเหมือนก่อนนี่แบบตาย 100% นะครับแต่ทุกวันนี้แบบ ต้องเอา flicker มาตามเลยครับไม่งั้นไม่ได้นะไม่งั้นตามไม่ทันนะ <laughs> นี่ครับนะ มันจะไม่ล็อกขาแล้วแต่มันจะ slow แทนนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คือ skill คร่าวก็ประมาณนี้นะครับแต่ส่วนวันนี้ผมจะมาเป็นรีวิวเป็น skin กันแล้วกันนะครับจะไม่เน้นแบบ เนื้อหาในการเล่นเท่าไหร่นะ <laughs> เพราะเล่นไม่ค่อยเก่งไง เน้นรีวิวครับเราไม่เล่นเน้นแบบ โชว์เทพโชว์อะไรครับนะ <laughs> มาดิครับเพื่อนนี่ไงเหาะมาในป้อมเลยสับโอ้โหสับไม่ตายว่ะ หนีก่อนเขามี flicker ไง แหม ตอนนี้สกอร์เราอยู่ที่
I hope she can see the lotus I have grown for her.
203ครับ ผม เอาให้เตะมาโอ้ โห
I hope she can see the lotus I have grown for her.
นี่ครับท่า warp ก็ 3,900 คูปองนะครับผม skin เนี้ย ใครได้ถูกกว่านี้บ้างนะผมเหมากระดานนะทุกคน เหมากระดานก็ประมาณนั้นแหละใครที่แบบ สุ่มได้ถูกกว่าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผม <laughs> โอ้ skin Allain ระดับ miracle นะโอ้โหไม่คิดว่า skin ระดับ miracle มันเกือบ 4,000 คูปองเลยนะ มาดิเพื่อนมาดิเพื่อนมาดิเพื่อนเหาะ มาอ้าวห้าวเหาะดิครับ ฟันเชงเชงเชงยอมตายครับผม <laughs> ก็มาประมาณนี้แหละต้องเข้าช็อตเดียวแล้วเขาก็ต้องตายด้วยอ่ะ คือ teamfight แบบ ต้องเอานัว fight จริงอ่ะ มันครับพุ่งเป็นหมาป่านะแล้วก็ล็อกปุ๊บ นี่ลำเชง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 ครับ ประมาณนี้ครับ combo นะ ไม่ได้เล่นยากอะไรเลยครับนะ <laughs> ส่วน rune นะครับก็เป็น rune critical ธรรมดานะครับ rune crit 16ของ carry ก็เล่นได้ครับไงเหาะปุ้งเป็นไงแรงนะครับนะ มาดิครับ มาดิครับโซโล่ก็ไม่กลัวครับโอ้โหหนีก่อนเพื่อน <laughs> มันเจอตัวตีไกลมันยืนยากนะครับนะถ้าตัวตีใกล้นี่ใครก็ได้ครับสับยับเลย เดี๋ยว warp กลับบ้านก่อนครับผม สกอร์เราตอนนี้อยู่ที่613โอ้โหได้เปรียบมากๆนะป้อมอยู่ที่2 4 6 2 4 6 8 10ป้อมนะครับโอ้โห10ป้อมหรือเท่าไหร่วะเนี่ย2 4 6 8ใช่ไหม9ป้อมนะครับ9ป้อม เอาวันนี้ครับลำยับลำยับ หนีมาหนีไปไหนล่ะเพื่อนนี่ไงล่ะ โอ้ยเพื่อนถอยก่อน ถอยก่อนเพื่อน skill อะไรไม่มีเลยตอนนี้ <laughs> โอ้โห ถอยไม่ได้แล้วบวกไม่ได้แล้วอ่ะไฮเตะแม่งแบบ ฟรีเกินอ่ะ สู้ไม่ไหวกับพวกตัวตีไกลนี่แบบสู้ยากมากถ้าไม่มี ulti นี่แบบสู้ยากครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่นตัวที่มันหลงๆนะครับนะเนี่ย ตัวป่าครับลินดิสนะ คือเลือดเราก็ไม่เหลือแหละแต่ก็ สู้ครับ นี่ครับลำครับนะเป็นไง เรียบร้อยครับ ถ้าเจอ carry ขาตายนี่แบบชิลมากครับตัวนี้ อ่ะ ชิ้นต่อไปก็จะออกเป็นเกราะเกิดแล้วกันนะครับผมซึ่ง ของเราจะเต็มแล้วแหละ แล้วก็แรงด้วยตอนนี้ <laughs> ถ้าได้ฟันนะถ้าไม่ได้ฟันนี่คือจบนะครับตัวนี้ต้องฟันต้องยืนฟันอ่ะ ถอยมาตี dark ไหมเพื่อน กลับมาเอา dark ดีกว่านะผมว่า เราตี dark กันดีกว่าครับผม หรือไม่เราออกเป็น The Beast ก่อนนะ ออก The Beast มาดูดเลือดไม่ไหวแล้วเพื่อนเหาะ ตาย โอ้มันยิงฟรีมาเพื่อนโอ้ไม่ไหวว่ะหนีก่อน โอ้โห มันแรงจังวะไฮเตะโอ้ยมันรำมาหมดเต้ โอ้โหหนีก่อน <laughs> โอ้เพื่อนตาย4ตัวครับโอ้3ตัวครับโอ้โห ไม่เป็นไรครับคือซึ่งแบบเขาไม่สามารถเอา Dark Slayer ได้แน่นอนนะเพราะว่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
carry เขา ไม่อยู่
I cannot give you this jade pendant.
ป่าเขาก็
It was a gift
เป็นลิลิตนะครับก็จะยืน ตียากหน่อยหนึ่งนะครับผม
from someone very important to me.
โอเค เดี๋ยวเราอ้อมหลังครับ นี่เลยนี่เลยตัวนี้เลยนี่แหละตัวนี้แหละโอ้โห ไม่ได้ครับผมคือมันไม่มีล็อกขาเมื่อก่อนแล้วแม่งเล่นยากมากนะผมว่านะ ถ้ามันเอาล็อกขาไว้ด้วยมันจะเฟี้ยวมากเลยครับผม แม่
The fiend's world is tumultuous as usual.
ล็อกขาแบบวิ่งไม่ได้ได้ ไหม
I thought Quillen could save my
ปรับให้มันแบบ
Enemy has
โกงๆไปเลยได้ไหม <laughs> ปรับให้มันโกงๆหน่อยได้ไหม มาดิครับลำครับรำครับรำครับนี่ให้ดาร์กช่วยตีด้วย <laughs> ให้ดาร์กช่วยตีมาดิครับเพื่อน นี่ไง ไง เอ้ยดาร์กฝั่งเราครับนะ
See the lotus I have grown for her.
<laughs> ดาร์กอยู่ฝั่งเรา อ่ะ warp กลับบ้านครับนะโอ้โหกลับบ้านบ่อยมากเกมนี้ สกอร์ที่924นะครับผม อ่ะเรียบร้อยครับเพื่อนเรา <laughs> ต้องการบวกไฟแล้ว ตอนนี้รู้สึกว่าจะเสียเปรียบนะครับนี่มาดิครับ carry นี่ไม่เหลือขาตามขาตายเนี่ยแต่ยกเว้นอ่ะไอตัวที่ขาแบบไม่ตายอ่ะ <laughs> เราสู้ไม่ได้ ulti ก็ออกช้ามากครับ คือเราเอา Dark ดีกว่าไหมเพื่อน มันต้องเอา Dark อ่ะ ถึงจะขึ้นบ้านได้เนาะ โอเคครับก็ ตี Dark รู้สึกว่าเราไม่เห็นดูดเลือดแล้วเพื่อน <laughs> แล้วว่าเราออกเดอะบีดนะทำไมไม่ดูดเลือดเลยวะ เกมมัน bug เปล่าวะเนี่ย โอ้โห โอ้ยจะตายแล้วเพื่อน โอ้ยโอ้ยให้เตะมาโอ้โหเรียบร้อยครับเรา ตาย2ตัว <laughs> โอ้โห โอ้ตี Dark ตายเฉยเลยโอ้ มาลำครับนี่ให้เตะมึงห้าวเหรอ มาดิครับโมโหแล้วลำครับลำต่อ โอ้ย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  <laughs> เกือบตายโอ้ มันตีป้อมเราแล้วเพื่อนนี่ป้อมล่าง โอ้โห เรียบร้อยครับ จากป้อมเรา ได้เปรียบชัดๆเลยได้เปรียบให้เห็นเลยนะโอ้โหจะตายแล้วว่ะ แม่งยิงไกลแม่งเสียเปรียบว่ะเพื่อน
ของเรากำลังถูกโจมตี
แต่ถ้าหาจังหวะดีๆนะครับนะ ขนาดเขาไม่ออไฟครบนะเนี่ยเราน่าออไฟครบนะน่าจะแบบสู้ได้อยู่เนาะ มาดิครับ ลำคลิปก่อน ลำคลิปก่อน นี่ครับพิกเกอร์หนี ลำคลิป โอ้ยโอ้ยนั่นแหละแม่งเอ้ย ตายเฉยดีแล้วยังตายนะป้อมยังช่วยเราอยู่นะไม่งั้นเราสู้ไม่ได้นะครับนะ <laughs> มัน mage มันฟรีมากเลยนะ mage มันโคตรฟรีเลยทั้ง mage ทั้งไอเตะฟรีจัดเลยนะครับผม อ่ะโอเคครับก็ตามจังหวะไปครับนะ แหมมันสู้ยากครับเกมนี้ แน่ๆมาหนีไม่พ้นหรอกเพื่อน ดิดๆอ่ะหนีไม่พ้นหรอกดู cooldown เราด้วย เหาะละเหาะเรามาละ เหาะเรามาละ ไปไหนละจ้าเลนเดสเลนเดส เรียบร้อยครับผม enjoy ฟันคลิปต่อครับ รอดักเกิดอีกรอบหนึ่งได้ไหมโอ้โห โซโล่อยู่นี่ครับ โอเคฆ่ามันเพื่อน เล่นแท้งนี่แหละ <laughs> เคลงเคลลี่ไม่เล่นแล้วเล่นแท้งดีกว่ามา ตีป้อม ตีป้อมตีป้อม ตีป้อม เอือตายครับผม มาเหาะ ยิงมัน ลำตีป้อม โอ้โหดีครับยังได้ป้อมนะ ก็ป้อมเขาแตกไปแล้วนะครับนะโอ้โห คือต้องสละชีวิตแต่บางช็อตอ่ะ <laughs> อีกชิ้นหนึ่งเราจะออกเป็น อะไรดีวะเพื่อนออกจะบีดกันแล้วกันนะครับนะมาดูดเลือดมันเกมน่าจะบั๊กหรือเปล่าเราตีแล้วดูดเลือดไม่ได้เลย
I
<laughs> โอ้เรียบร้อยครับเพื่อนไปตายแล้ว
Was a gift
โอ้ยไหวปะเนี่ย
from someone very important to me.
เดี๋ยวเราซุ่มก่อนแล้วกันซึ่งตอนนี้เกาะเกิดเรา มันยังไม่มาเลย เอาเป็นเคียวแล้วกันนะครับโอ้โหหายไปครึ่งหลอด มาเลยครับลำครับลำโชว์ครับรำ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 ทั้งที่มารำกับพี่ เหาะ โอ้โหไม่ได้ครับ เหาะก่อน โอ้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 เรียบร้อยครับผม ตายไป4ตัวแล้วโอ้โหแล้วก็ ป้อมนี้3ทางแล้วนะทุกคน ป้อม3ทางแล้วยัง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เรียบร้อยแล้ว3ทางเท่ากันแล้วครับผม ให้เตะตาย
Dark Slayer ของศัตรูกำลังดันป้อม
ฆ่ามัน ยิงป้อมไฮโซยิงป้อม ไฮโซยิงป้อม ไม่ไหวฮะโอ้ เราเหลือตั้ง27วิจะเกิดครับผมโอ้โหยากละ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ยากละยากละ ถ้าทีมเราถ้าเป็นอเลสเตอร์นะน่าจะแรงกว่านี้ครับแต่อันนี้เป็นตัวแบบโป๊กจังหวะนะครับก็1 ต่อ 2มันก็สู้ยากครับนะ <laughs> โอ้โห ก็ เหมือนจะล้างไม่ดีอ่ะเหมือนจะแพ้ไปแล้วแหละ5 4 3 2 1 0คลิปเข้าป้อมแล้วเรียบร้อยครับนะโอ้โห แพ้เฉยเลยเกมนี้ครับนะเป็น โอ้โหเกมที่แบบ สู้มานานนะครับนะนำทั้งเกมแล้วก็ปิดสกอร์ไม่ได้ก็แพ้ไปครับไม่เป็นไร เกมมันมีแพ้มีชนะอยู่แล้วนะครับเราอย่าไปยึดคิดมากอะไรกับ
Keep a sharp blade and a tender heart.
ดาวนะครับ เล็กๆน้อยๆครับก็ได้ MVP ไปเนาะ เอาความสนุกสนานก็พอแล้วนะครับนะ ไล่คิวไล่ฆ่ามันเยอะๆแค่นี้ก็พอแล้วเราสะใจแค่นี้ก็พอแล้วครับ เป็นไงบ้างครับกับสกินของ Allain นะครับสกิน Wolfling Volant นะครับนะ Allain เนาะซึ่งเป็นสกินระดับ Ultimate เลยนะครับผมใครที่อยากจะได้ก็อย่าลืมไปดูคลิปการสุ่มแล้วกันนะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับที่มีตัว i ขึ้นเนาะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้กันแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับแล้วเจอกันฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย